สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีเดินสำรวจสุขภาพต้นกุหลาบนะคะ ทุกวันก็จะเห็นแต่ยอดอ่อนแดงๆอ่ะ แต่วันนี้ยอดอ่อนของเขา แปรสภาพเป็นดอกอ่อนบ้างประปรายค่ะ ป้าดีใจสุดขีดนะ จะบอกว่าไงดีอ่ะ จะบอกว่าดีใจพอกับลูกสอบ entrance ได้ก็เวอร์เกินไปนะคะ เอาเป็นว่าดีใจจริงๆอ่ะ เพราะ ปกติแล้วไม่ค่อยได้เคยปลูกกุหลาบค่ะ ซื้อมาทีไรเมื่อเขาหมดดอกแล้วก็ปล่อยเขาตายไปทุกที แต่วันนี้ป้ามีอยู่10กระถางนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดอกชัดเจน ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าป้าจะทำอย่างไรให้เขาอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ป้าก็พยายามเด็ดใบเหลืองๆอ่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ แล้วเช้านี้ก็ฉีด ด้วยน้ำยาล้างจานเจือจางค่ะ คิดว่าน่าจะปกป้องเขาจากแมลงต่างๆได้นะคะ แล้วป้าก็ไปส่องกระถางอื่นๆ มีหลายดอกเลยค่ะ ดอกเล็กๆ ยอดอ่อนๆนะคะ ป้าก็คงจะต้องฟูมฟักดูแลเขาล่ะค่ะ จนกว่าเขาจะบานให้ป้าได้เห็นนะคะ ส่วนต้นที่ บานแล้ววันนี้เขาก็บานอีกดอกหนึ่งนะคะ เป็นกุหลาบประเภทกุหลาบมอญนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกสวยงามเชียวป้าโฟกัสไม่เก่งนะคะ แต่ ความดีใจอ่ะมันโฟกัสไปที่สมองแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ กุหลาบมอญนะ สวยเชียวอ่ะ ป้าก็ ได้แต่ชื่นชมเขานะว่าออกให้ดูวันละดอกสองดอก ดอกนี้เล็กไปสักหน่อยค่ะ โดยเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนิ้วเศษๆนะคะ ป้าชื่นชมขอบคุณที่เขาให้ความสุขกับป้านะ ป้าตั้งใจจะให้รางวัลกุหลาบซะหน่อยนะคะ เป็นไบโอซอยค่ะ เขาบอกว่าปลูกด้วยรักฟูมฟักด้วยใจค่ะ